สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเบิ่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 ง ยังซ้อมดอกออกมาอีกเรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งป่ะ ไม้ต้นนี้ยังมาดอกลายก็ดอกก็เดียแท้ ดอกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพุ่น ป๊าดดอกพี่น้องมึงดอกนี่ ขาวกินกับหอมจ้ะพี่น้องสำหรับคนที่มักกิน ดอกมะลิกินดอกพุดนะจ๊ะเนาะ ว่ะ ฝนก็ตกลิ้นๆมาใส่จ้ะพี่น้อง ตกบ่แห้งดอกจ้ะ ตกบ่แห้งดินก็บ่เปียกเด้น่ะเห็นบ่ บ่ได้หดน้ำในหมู่บ้านพี่น้อง กำลังแตกใบกำลังต่อยอด ดูพี่น้องค่ะ มันต่อยอดขึ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง ใบร่นแล้วก็ต่อยอด จะได้หดน้ำอยู่พี่น้อง พาเบิ่งไม้งามจ้ะมื้อนี้พาเบิ่งไม้เขียวๆในสวน ไม้มันเขาตัดแต่งแล้วบัดนี้มันโป่งมันต่อยอดนะพี่น้อง มะขามก็ต่อยอดมั้งค่ะ บ่แพงดอกพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ทักมานะจ๊ะเพราะเขาเฮ็ดขายนะจ๊ะ ทำขายเฮ็ดไม้ส่วนหลายเขาเฮ็ดขายบ่แพงดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้ต้นโพนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะต้นโพจ้ะ ใครอยาก ต้นโพ นี่ก็ตะโกนะจ๊ะ นี่หมากเล็กหมากน้อย อันนี้ก็มหาโชคนะจ๊ะพี่น้อง ว่าเบิ่งเขาพันกิ่งไว้ก็เดียวลวด เขาห่มลวดแล้วจะได้คล้ายลวดออกนี่นะ ได้ตัดแต่งอีก งาม 2,000 จ้ะพี่น้องมหาโชคตัวนี้ เพื่ออยากได้ อันนี้ก็หมากเล็กหมากน้อยนะจ๊ะไม่ซาก ต้นโพต้นหนึ่งอยู่ข้างหลัง กำลังต่อยอด ซากต้นนี้งามนี่พี่น้อง พอยกไหวนะจ๊ะยก กำลังยกพอดีๆ นี่ก็ตะโกนู ซากนี้นี่กระถางละ 2,000 จ้ะพี่น้อง อันนี้กระถางละ700จ้ะ สูงสูงนะจ๊ะ ไม่ซากจ้ะพี่น้องไม่ซาก ทางละ700นี่ได้ทั้งกระถาง อันนี้ 2,000 จ้ะพี่น้องข้างกันนี่สองต้นข้างกันต้นละ 2,000 ต้นนี้ ยังบ่ทันได้ส่งเลยบ่ทันได้ว่าราคาอันนี้ 1,100 จ้ะพี่น้อง เทียนทอง ต้นโพนี้ก็ 2,000 นะจ๊ะ เขาขายไม่บ่เกินนี่หรอกจ้ะพี่น้อง ราคาถือกว่าหมู่ก็แล้วกัน ตะโกผู้ใดอยากได้ก็ทักมาจ้ะพี่น้องชุดนี้ต่อใหญ่เติบเนาะจ้ะเนาะ300เนาะแต่ว่าเราได้ มาในราคาทอเก่าเนาะจ้ะแต่ว่ามันถึงต่อนี้เขาก็ขาย300ให้เก่าจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาอันมูนี่ก็ติดแน่แล้วจ้ะพี่น้อง เขาก็เสียมาไว้ถ้าใส่หนูเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใส่แล้วต่อแล้วเรียบร้อยนี่อันนี้มันก็โป่งหมดแล้วเขาก็สิใส่กันจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวให้มัน แห้งจักหน่อยก่อน กิ่งมันถึกน้ำถึกฝนอยู่บ่ทันได้เฮ็ดเนาะจ้ะ พุ่นน่ะ มาเบิ่งอันนี้พี่น้องเห็นบ่ นี่ ถ้าผู้ใดอยากได้เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาสิขุดให้จ้ะพี่น้องต้นละ1,200จ้ะพี่น้อง นี่ถ้าไปใส่กระถางแล้วเขาสิบอก 2,000พุ่นเด้บัดนี้ หมากเล็กหมากน้อยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ไม่เงาเดียวกันจ้ะ ไม่เงาเดียวกัน นี่ต้นนี้คือกัน มันต้นนี้พี่น้อง กิ่งเขาได้บุญละเด้ นี่ต้นนี้กับ1,200คือกันจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาไปใส่กระถางเขาก็ สิว่า1,200 1,300 1,300 1,400 1,500บวกค่ากระถางไปบวกค่าดินค่าหยังเขาไปนะจ๊ะ ค่าเลี้ยงโดนเติบนะแต่ถ้าเขาขุดใส่กระถางเขาขายแพงเนี่ยพี่น้อง นี่ อันนี้กับ1,200นะจ๊ะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเดี๋ยวขุดให้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ไม้มันมีตุ่มของเขาอยู่จ้ะ แต่ว่าเขาเลี้ยงจนว่าได้ทรงแล้วนะจ๊ะเนาะ เป็นพุ่มใหญ่หนาแน่นแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอา ไม้ซากนะคะ ไม้เงาเดียวกันกอเดียวกันจ้ะพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะ อันนี้ก็เป็นตอนลำต้นนะจ๊ะ แต่ว่าซากของงามเด้ผู้ใดสิไปตัดแต่งเฮ็ดใหม่ก็แล้วแต่เพราะว่าตามลำต้นนี้เขาก็ขึ้นอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าเขาเอายอดสูงนะจ๊ะ เขาบ่ได้สนใจเล่นต่อเขาปานใดเขาเอาเพีย เบิ่งกิ่งเขาพี่น้อง กิ่งใหญ่อุ้มงามแล้วนะจ๊ะ พุ่นน่ะ ข้างล่างนั่นก็ข่อยจ้ะพี่น้อง นี่ก็ตะโกกับข่อยจ้ะ ไม้ก็หลายคือเก่านะจ๊ะ พู้นน่ะ วางถิ่มไว้ทั่วทีปทั่วแดนจ้ะพี่น้องพู้นน่ะ ตะโกมันน่ะ หมากเล็กหมากน้อยมันน่ะ นี่ก็แม่นหมากเล็กหมากน้อยคือกันจ้ะพี่น้องพู้นน่ะ เป็นอุ้มอยู่ก็แม่นเบิดเลยจ้ะพี่น้อง อันข้างหลังสิเป็นข่อยล้วนๆนะจ๊ะ มีลีลาวดีผู้ใดอยากได้ก็ทักมาจ้ะ ลีลาวดีก็มีนะคะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ไปละไปละจ้า